กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเฟรมทิชล่านะครับ แล้วเราก็อยู่ในเกม Ragnarok Online อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำ quest Eden กันนะครับผม เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเพิ่งอัปเดต เนื้อหาของ quest Eden มานะครับ ก็ตัวของผมเนี่ยเลเวล100 กว่าๆแล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า quest Eden ของช่วงเลเวล60 70 80 90 เนี่ยให้มาทำ quest นี้ quest เดียวเลย แล้วก็ของรางวัลก็รับทีเดียว นะครับผม ก็ เราก็คุยกับเนี่ยครับ UR Trainer นะครับผมก็เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยไปมิดการ์ด นะครับผมก็ไปคุยไปหา NPC ที่มิดการ์ดนะเป็นสมาชิกของ Eden Group นะครับผม ซึ่งตัว quest Eden เนี่ยเราก็ถ้าเราทำเนี่ยเราก็จะได้ อาวุธนะครับ แล้วก็ ชุด ป้องกันเครื่องป้องกันนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่า มันดีมากๆเลยนะครับผมของดีนะฮะเป็นของฟรีที่ดีมากนะครับ ควรจะทำกันนะครับผมก็อันนี้เดี๋ยวเราจะไปมิดการ์ดกันนะครับ แล้วก็เดินออกมานะครับ ทางขวาอันนี้แล้วก็คุยกับแมวนะครับ ถ้าใครไม่เคยไปนะครับ จะเสียเงิน นะครับ 50,000 นะครับในครั้งแรกแต่จ่ายครั้งเดียวแล้วก็ มาได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ พอคุยเสร็จกับแมวตอนนั้นก็มาคุยกับแมวตัวนึงนะครับผม คุยว่าลุยกันเลยนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปเนาะ ก็จะเจอแมวอีกตัวหนึ่งนะครับ3แมวแล้วนะฮะ ก็คุยไป นะครับ ไปโลกอื่นกันเลยอันนี้เราก็จะมาที่มิดการ์ดแล้วนะครับ ทีนี้ ตัว NPC เนี่ยมันจะอยู่เนี่ยครับกลางกลางแบบเมื่อกี้คือจากเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เดินลงมานะครับ ผมคุยกับคนนี้นะฮะ มาร์กาเร็ตนะครับ คุยแบบใช่นะ UR ส่งมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็จริงก็ enter รัวๆไปได้เลยนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเขาหายไป2คนนะครับ คนหนึงอยู่ตะวันออก คนหนึงอยู่ตะวันตกนะครับผมก็คือ ขวากับซ้าย แต่ว่าตัว quest เนี่ยแนะนำให้เราไป ทางขวาก่อน นะครับผม ไปทางขวาก่อนนะ ปุ๊บ ทางขวาเราก็จะเป็น map เนี่ยฮะ map น้ำแข็ง ซึ่ง map เนี่ยมันค่อนข้างจะตึงมือเรานะครับ เพราะว่า ตัว monster เนี่ยเขาเก็บเลเวลกันเนี่ยเขามากันประมาณ110นะแต่ผมยังไม่ถึงเลยนะครับผมมอนก็จะโหดมาก ครับคุยกับ NPC ตัวเมื่อกี้นะครับ เพื่อออก warp มาแล้วก็คุยกับNPC เขาจะอยู่หน้า warp เลยนะครับ ไม่ต้องไปเดินหาเนาะ แล้วคุยกับเขานะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยไปตี monster ใน map 1ตัวนะครับ เป็นตัว monster ต้นไม้ นะ ประมาณเลเวลเนี่ยประมาณ112มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะก็กด buff อะไรเรียบร้อยนะครับ สำหรับคนเพิ่งเวล100หรือว่าแบบร้อยต้นๆร้อยนิดๆเนี่ยคือแบบตึงมือนะครับผมตอนนี้ผม ใช้อาวุธเป็นธนูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีดที่เคยใช้เนี่ยจะเอาไปปล่อยแหละปล่อยขายนะครับเพราะว่ามีดอีเดนเนี่ยแรงพอๆกันนะครับแค่ดูดเลือดไม่ได้แล้วผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นสายธนูแล้วเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมีดที่ดีๆของสาย auto spell เนี่ย มันมาแล้วแหละแต่ว่ามันเอื้อมไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันแบบมีดบอสบ้างอะไรเงี้ยแล้วผมเล็งแบบมีดธนาทอสไว้ไงมันยังไม่มานะผมนี่นะครับ ไอ้ต้นไม้ตัวนี้แหละ ยิงไปครับแต่ว่า ระวังนะครับหนอนพวกนี้มันโหดนะครับมัน ต้อง ค่อยๆเคลียร์นะครับ มันตีแรงนะครับผมขนาดผมแบบเนี่ยสายหลบเนี่ยยังหลบไม่ค่อยได้เลยนะครับเนี่ยโดนทีละ200-300นะครับ โหดมากนะครับก็ถ้าใครสายตีใกล้เนี่ยก็ จะเจ็บหน่อยนะครับ นี่คือหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่เอา auto spell มาบวกกับมันนะครับ มันตีแรงนะครับแล้วไอ้ต้นไม้เนี่ยมันตีแม่นด้วยนะครับตีแม่นตีรัวเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังในจุดนี้ด้วยนะครับ โอเคก็ตีไป โอเคเคลียร์มอนรอบๆก่อนนะฮะแล้วก็ยิงไอ้ต้นไม้เนี่ยครับเอาให้ตายครับตัวเดียวเองครับแล้วก็เดินกลับไปส่ง quest ได้เลยนะครับผมจริงๆเนี่ยไม่ต้องวิ่งแบบผมก็ได้นะคือแบบเดินหาก็ได้มันเกิดใกล้ๆมีใกล้หน้า warp ใกล้ๆหน้า warp เนี่ยมีแต่ว่า ผมยิงเอาดีกว่านะครับมันจะมีมอนตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยไม่ชอบด้วยก็คือไอ้แบบพวกหนอนพวก จะมีสิงโตน้ำหิมะมั้ง ก็ผมก็ไม่ชอบนะครับ ถ้าเรายิงเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมาคุยกับ NPC นะครับตัวนี้นะครับก็ส่ง quest เขาก็จะบอกว่าโอเคเรียบร้อยแล้วเขาจะขอสังเกตการณ์ที่นี่ต่อนะครับ ก็ช่วยไปหาเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อกี้อันนี้เรามาทางขวาใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็เดินกลับเข้าไปแล้วก็ไปทางซ้ายนะครับผม ตาม quest เลย เนาะ โอเคไป โอเคครับพอเราเดินมาทาง ซ้ายนะครับเราก็จะคุยกับNPC ที่ ดูแลนะครับผม โอเคก็ คุยกับเขานะครับ เหมือนเดิมครับ NPC ก็จะอยู่หน้าวาร์ปเหมือนเดิมเลย นะครับผม คุยกับเขาครับว่าบอกว่ามากาเลตส่งมา เนาะ ก็คุยกับเขาไปครับผม จริงๆเนี่ย NPC เนี่ยสามารถมาขอฮิวกับเขาได้นะครับก็สมมติรับ quest แล้วก็เลือดเราไม่เต็มก็ขอฮิวกับเขาครับคุยกับเขาเขาก็จะฮิวให้เรา โอเค มันก็จะเขาก็จะให้ไปตี monster ตัวหนึ่งนะครับนะเป็นธาตุดินนะครับก็เอาไฟไปตีนะตี5ตัวครับตีเสร็จแล้วก็กลับมาส่ง quest ได้เลยนะครับผม โอเคครบ5ตัวแล้วนะครับก็ เดิน กลับไปส่ง quest นะครับคนเดิมเลยแล้วเขาก็จะบอกว่าโอเคไปคุยกับมาร์กาเร็ตนะครับก็ไปคุยกับNPC นะครับNPC กา อันนี้ก็จริงๆก็เสร็จแล้วนะครับก็ไปคุยกับเขานะครับเขาก็จะบอกว่าให้กลับไปอีเดนได้นะครับไปรายงาน UR นะเดี๋ยวเราก็จะไปรับของกัน นะครับผม ก็เดินมาครับ ส่ง quest อันนี้ผมคุยผิดตัวนะ เมื่อกี้ต้องคุยกับตัวนี้นะครับผม คุยไปครับ โอเค โอเคครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะมาส่ง quest กันนะครับ เราก็กลับเข้ามาที่อีเดนนะครับแล้วก็มาส่ง quest กันนะครับผม ก็มาส่ง quest นี่ครับ UR Trainer นะครับผมคุยกับเขานะครับแล้วเขาก็บอกว่าไปเอาของได้เลยนะครับ เราก็จะเดินไปเอาของเนาะ ทีนี้ก็เดินไปตามนี้นะครับ เดินเข้าห้องนี้ไป นะแล้วก็ เดินเข้ามาเลี้ยวขวานะครับผม รับของจากNPC ตัวนี้นะครับ ก็ ของที่ได้เนี่ยก็จะมีมีดมีหมวกนะครับมีเกราะมีมัฟแล้วก็มีรองเท้านะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลย นะครับผมเนี่ยอย่างมีดอย่างเงี้ย MX Tag บวก80นะครับแรงมาก นะครับผม แล้วหมวกเนี่ยก็ใช้สำหรับเบื้องต้นได้นะ เนี่ยหมวกเนี่ยใช้เบื้องต้นได้นะครับผมก็ของดีเหมือนกันแล้วก็เสื้อนี่ก็บวกแบบโอ้เลือดบวก SP นะครับผมยิ่งมัฟนี่ของดีเลยนะครับผม นะครับอย่างผมเนี่ยใส่เสื้อกล้ามเกงในนะครับเสื้อกล้ามเนี่ยบวก SG 5นะครับแล้วก็ฟรีบวก10นะครับ M ได้บวก1เนี่ยแต่มัฟเนี่ยคือ นะครับตัวมัฟเนี่ยมันแบบบวกโต้งๆเลย นะครับผมฟรี12นะครับแล้วก็กันไร้ธาตุอีก 10% นะครับผมของอย่างดี นะฮะ เนี่ยครับดูมัฟ นะครับแล้วก็เกาะเนี่ย เสื้อเกาะนี่คือแบบเทียบไม่ได้เลยครับกางเกงในกับเสื้ออีเดนนะครับที่ได้มา เทียบไม่ได้จริงครับ ว่าแล้วก็ใส่เลยดีกว่านะครับผม โอเค อันเนี้ยมีดเดี๋ยว มัน off ได้นะมัน off ได้เดี๋ยวผมลองแป๊บนึงนะผมต้องใส่มีดก่อน หรือว่าถอดวะโอเคถอดก่อนดีกว่า โอเคคุยกับตัวนี้ ครับผมแล้วก็ อัปเกรด แล้วก็เลือก มีดไปแล้วเอามีดดูเลยมาแล้วนะครับผมมีดนี้ ปุ๊บมันก็ถามว่าเอาอะไรระหว่าง ATK บวก 3% กับ M ATK อีก 3% นะครับผมแต่ตัวผมเนี่ยมันเป็นสายเวท นะฮะผมเลยคิดว่าอาจจะเอา M ATK นะครับพลังเวทนะครับผมถ้าเกิดใช้มีดเนี่ยมันจะเป็นสาย auto spell ไง ใช่ไหม ก็ เอา MATK น่าจะดีนะแต่ ATK ก็แบบ <laughs> จริงๆมันก็ดีนะมันดีพอๆกันเลยนะครับผม เอา MATK แหละเพราะเดี๋ยว ATK มัน ผมไม่มี strength ไงผมไม่มี strength ผมมีแต่ INT เนี่ย INT ผม70อ่ะ แล้ว MATK ผมเยอะด้วย เอา MATK 3% กว่า เนาะ คิดว่าไงถามตัวเองโอเคคิดว่าใช่นะครับ โอเค เขาก็จะตีบวกให้เรานะครับ ปุ๊บ โอ้ดีเหมือนกันนะเนี่ยลดไล่ 1% นะฮะเอ้ยนี่ดีมากเลยเนี่ยดีกว่าที่ผมคิดอีก นะครับเพราะบางทีผมยืนไล่เวท Storm Gust ด้วยไง ลดไล่ 1% นี่คือของดีเลยนะ มัน off ต่อได้นะครับมัน off ต่อได้ว่าคุณเลือกได้นะว่าจะเอาแบบตีตัวไหนแรงนะครับตีสัตว์แรงปลาแรงพืชแรงหรือมังกรหรือไงหรือว่าเพิ่มพลังการฮิว นะครับผม โอเคผมเอามังกรนะ ผม นะครับผมคิดว่าผมเอามังกรอ่ะเพราะว่าตัวอื่นมันไม่รู้สินะครับผมแล้วมัน off ได้2ขั้นนะ มัน off ได้2ขั้นก็ขั้นละประมาณ 10% มั้งครับ2ขั้นก็ 20% อันนี้คือมีดนี้ก็จะตีมังกรแรงมาก มาที่บ้าน เป็นอะไร โอเคตามนี้นะครับผมก็ นี่ครับก็เป็น Dragon Type นะครับตีแรงขึ้น 10% นะก็คือมีดนี่แบบมันดีมากครับดีจนแบบขายมีดเก่าทิ้งแล้วกันนะครับมีดเก่ามันไว้สำหรับดูดเลือดเฉยๆนะครับส่วนเสื้อเนี่ยเดี๋ยวจะมี quest ทำ option นะครับเสริมได้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำ quest ให้ดู เนาะ ถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่องYouTube ทิชลา KFC ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ